ครับ ที่เก้านะครับ ป้าปูมาสักลายนะครับ วันนี้ คุยไว้ห้าปีแล้วครับ เพิ่งจะมาเริ่มงานนะครับ เกิดปีหมาครับ สักหมาครับ หมาจิ้งจอกนะครับเก้าหางเดี๋ยวรอชมกันนะครับ
Okay.
เดี๋ยวเราบีบนะครับสโลว์งานใหญ่ผมก็จะเทอย่างนี้เลยครับ
ไม่แกล้งกูนะ
นี่สโลว์นะครับ นี่ครับเวลาแปะเราต้องแปะอย่างนี้นะครับ
Okay.
พับลงครับ นี่ครับหลังนี้ก็ใช้ไป ซี เอ ซี นะครับ หลังก็เทียบเท่าผู้ชายได้เลยนะครับ ตัวเล็กๆแต่หลังใหญ่นะครับปลาปูของเราตอนแรกแกจะสักปูครับ ผมบอกว่าไม่เอาดีกว่า อยากสักอย่างอื่น ปีรักสัตว์ก็ได้เอาป้าบอกว่าเกิดปีหมานะครับ ก็จัดหมาให้เลย ช่วงนี้ซากุระกำลังขายดีนะครับ ขายเป็นสวนเป็นไร่เลยนะครับ ช่างเก๋นี่ออกแบบดอกซากุระบ่อยมากเลยครับ ดอกมนๆนะครับ แต่เวลาทำแบบจริงๆแฉกกลาง พอสักมาอีกทีหนึ่งก็มนมนกลมๆนะครับ หลังจากใช้สโลว์ก๊อปปี้สโลว์นะครับเนี่ยจากช่างเอ็มรับสักลายอยุธยานะครับ ทักติดต่อซื้อขายเกได้เลยนะครับ เชิญลังใหม่ได้เลย อันนี้งานที่เราแปะออกมานี่ครับก๊อปปี้สโลว์ stick สโลว์นะครับ stick เจลลอกลายนะครับ นี่ครับงานนี้ก็เดี๋ยวจะเดินเส้นให้ดู รอดู อี พี ต่อไปนะครับ